ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับนะวันนี้ก็ มาพบกันเช่นเดิมนะครับกับคุณครูดุลนะครับ วิชาสังคมศึกษา เนาะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูประเด็นในเรื่องที่ค่อนข้างที่จะสำคัญ กับการดำเนินชีวิตของเรานะครับว่า อะไรบ้างที่จะทำให้ชีวิตเรานั้น ดีขึ้น นะครับ ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็นการทำไมฮะ การที่เราเรียนเก่ง การที่เรา มีความรู้ความสามารถตั้งใจเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่บางครั้งเราเนี่ยลืมเรื่องอะไรฮะ การมองตนเอง เราไปมองที่ปลายเหตุว่าเราเนี่ยเรียนเก่ง แต่จะมีใครทราบไหมว่า ก่อนที่เราจะเรียนเก่งนั้น อันนี้ผมยกตัวอย่างนะ ก่อนที่เราจะเรียนเก่งนั้น จะมีวิธีใดช่วยได้บ้าง เช่น เวลาคุณอ่านหนังสืออย่างเงี้ยใช่ไหม ถ้าเราอ่านหนังสือโดยปราศจากสมาธิหรือสติจะอ่านจบไหม ไม่จบ เพราะว่าอะไรฮะ วกไปเวียนมานู่นนี่นั่น ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูซิว่าจะมีวิธีใดบ้างทำให้ ใจเราหรือสติเราอยู่กับเนื้อกับตัว มีสมาธิ นะครับ เมื่อเกิดสมาธิและสติแล้วชีวิตจะดำเนินไปได้อย่าง ราบรื่นและมีความสุขคิดอะไรก็เป็นเหตุเป็นผล ซึ่งตรงกับคำว่าการใช้ปัญญานั่นเองนะครับ ก็คือใช้ปัญญาในการตัดสินใจบนพื้นฐานของคำว่ามีเหตุและมีผลนะครับ โอเคนะ อ่ะนะครับนักเรียนนะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มบทเรียนนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องรู้จุดประสงค์ของการเรียนก่อนว่า หลังจากที่พวกเรานั้นเรียนจบในคลาสนี้แล้ว นักเรียนจะได้อะไร ก็หมายความว่านักเรียนจะเกิดความรู้ด้านใดบ้างนะครับหนึ่งครับคือ จะต้องทำไมฮะอธิบายวิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญา ตามสติปัฏฐาน 4นะครับ2ก็คือ ปฏิบัติตนโดยการฝึกบริหารจิตและเจริญปัญญา ตามสติปัฏฐาน 4 และ 3 สุดท้ายนะครับ ก็คือ ต้องเห็นคุณค่าและประโยชน์ที่เกิดขึ้น จากการเลยฮะบริหารจิตและเจริญปัญญาตามหลักสติปัฏฐาน 4 ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ นี่คือจุดประสงค์การเรียนรู้นั่นเองครับ นะครับนักเรียนทีนี้เราก็จะมาเปิดประเด็นในเรื่องของการบริหารจิตก่อนนะครับ อย่างที่ผมได้สอนพวกเราทุกคนเป็นประจำว่าการที่เราจะศึกษาหรือเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่เราจำเป็นที่จะต้อง รู้ความหมายของคำคำนั้นก่อน นะฮะ เพราะว่าถ้าเรารู้ความหมายแล้วเราจะเข้าใจในลำดับเหตุการณ์ ต่อไปนะครับซึ่งสิ่งที่พวกเราจะรู้จักเป็นอันดับแรกก็คือคำว่าการบริหารจิตก่อนนะครับ คำว่าการบริหารจิตนะครับผมอาจจะสรุปให้สั้นๆก็คือว่าเป็นการฝึกสมาธิให้เกิดขึ้นกับตนเองนะครับซึ่งจะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันโอเคนะ บาย นักเรียนครับทีนี้เมื่อเราพูดถึงเรื่องของการบริหารจิตแล้วทีนี้ เราบอกแล้วว่าจิตมันเป็นเรื่องของสติใช่ไหมครับเราก็จะมาดูซิว่าสติเราเนี่ยนะครับการที่เราจะมีสติได้เนี่ยมันจะต้องเกิดจากอะไรบ้างนะครับประเด็นแรกก็คือการตั้งใจให้มีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอ นะครับตรงนี้นะครับทางด้านนี้เห็นข้อที่1ไหมนักเรียน ก็คือเราจะต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ โอเคไหมให้เหมือนว่าสติอยู่กับเนื้อกับตัว2ก็คือ เห็นไหมข้อที่2ก็คือการคบกับผู้ที่มีสติปัญญามั่นคง นะครับเราลองสังเกตซิว่าเวลาเราไปอยู่กับใครก็แล้วแต่ใช่ไหมถ้าเราอยากจะเป็นคนอย่างไรเราก็ต้องเอาตัวเองไปอยู่กับคนแบบนั้นถ้าอยากตัวเองให้เป็นคนอารมณ์ไม่ดีใช่ไหมแล้วก็เอาตัวเองไปอยู่กับอะไรฮะคนที่อารมณ์ไม่ดี นะแต่ถ้าเราอยากจะมีสติสมาธิ หรือปัญญาที่มั่นคงเนี่ยเราก็ต้องเอาตัวเองไปคลุกคลีกับ บุคคลเหล่านี้ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าเราจะได้มีสติมากขึ้น3ก็คือการที่เราไม่คบกับคนผู้ที่ มีจิตฟุ้งซ่านปั่นป่วนนะครับก็คือประเภทที่ชอบใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างในข้อที่2ไปนะครับเราอยากเป็นอย่างไรเราก็เอาตัวเองไปอยู่กับคนนั้นนะครับเมื่อเราเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่ไม่มีสติใช้แต่อารมณ์เราก็จะกลายเป็นคนที่ ไม่มีเหตุไม่มีผลนั่นเองนะครับ4คือการมีใจนอบน้อมในเรื่องของการมีสติตรงนี้ก็หมายถึงว่า เราเนี่ยจะต้องตั้งจิตเสมอว่าเราจะต้องมีสติเราจะไม่เหม่อลอยอารมณ์ประมาณว่าเราพูดกับตัวเองในข้อที่4เห็นไหมเห็นไหมข้อที่4คือเราจะต้องตั้งจิตเสมอ ว่าเราทำอะไรเรากินเรานอนเราทำอะไร ถูกไหม ทีนี้คืออย่าเหม่อลอยนั่นเองนะครับโอเคนะโอเคครับ สไลด์ต่อไปเลย ต่อไปนะครับเราจะมาดูวิธีการบริหารจิตตามหลักสติปัฏฐาน4นะครับซึ่งคำว่าการบริหารจิตตามหลักสติปัฏฐานเนี่ย ก็คือเป็นการตั้งสติพิจารณาสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง นั่นเองอันนี้คือคำว่าการบริหาร จิตตามหลักสติปัฏฐาน4นั่นเองนะครับ อันดับแรกก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานก็คือ การตั้งสติพิจารณา กายให้รู้เห็นตามความเป็นจริงว่า เป็นเพียงแต่กายนะครับก็คือเราจะต้องรู้ว่าเรากำลังทำอะไร อยู่ณตอนนี้เช่นผมสอนคุณอยู่ก็ถือว่าผมกำลังทำไม กำลังพูดนะครับแต่อาจจะมีหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับกายานุปัสสนาสติปัฏฐานยกตัวอย่างเช่นอานาปานสติเนี่ยใช่ไหมอานาคือแปลว่าการหายใจเข้านะครับส่วนคำว่าปานสติก็คือการ หายใจออกนะครับเป็นต้น เช่นอาย ยาบทเนี่ยใช่ไหม ก็คือจะเป็นการ เกี่ยวกับร่างกายเรานะครับในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่นเรากำลังนอนเรากำลังยืนเรากำลังเดินอันนี้เป็นต้นอันนี้คือ กายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเองนะครับ ส่วนลำดับข้อที่2ก็คือคำว่าเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะครับก็จะหมายถึงการตั้งสติพิจารณาเวทนาให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นเพียงแต่เวทนานะครับเพราะฉะนั้นคำว่าเวทนาก็คือการรับรู้ทางอารมณ์ หรือทางทวารต่างๆไม่ว่าจะเป็นหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นต้นนะครับก็คือเกี่ยวกับการรับรู้นั่นเองนะครับอีกอันนึงก็คือจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน เห็นไหมอันนี้คือคำว่าเป็นเรื่องของจิตแล้วนะครับซึ่งหมายถึงเป็นการตั้งสติ กำหนดพิจารณาให้รู้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นเพียงแต่จิตนะมีสติรู้ชัดว่าตนเองนั้น มีราคะไม่มีราคะนะมีโทสะมีโทสะโมหะ มีโมหะไหมไม่มีโมหะไหม เศร้าหมองเป็นสุขหรือเราเป็นอะไรอยู่ตอนนั้นอันนี้คือพูดรวมๆนั่นเอง นะฮะ ส่วนลำดับที่4นะครับก็คือ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะเห็นไหมนักเรียนคำว่าธรรมมาเนี่ยก็คือเราสันนิษฐานเลยคือคำว่าธรรมนั่นแหละนะครับก็จะหมายถึงเป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาธรรมให้เห็นตามเป็นจริงว่าเป็นเพียงแต่ธรรม ใช่ไหม ก็คือมีสติรู้ชัดเกี่ยวกับธรรมทั้งหลายเราจะต้องรู้นะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของอริยสัจสี่นะไม่ว่าจะเป็นทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะครับซึ่งหลายคนก็รู้ความหมายแล้วนะครับว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคมี หลักการดำเนินการหรือหลักการดำเนินชีวิตอย่างไรนั่นเองนะครับ นักเรียนครับสิ่งที่สำคัญในประเด็นสุดท้ายแล้วก็จะมาพูดถึง ประโยชน์ของการบริหารจิตเพื่อพัฒนาการเรียนรู้หรือการเรียนของพวกเรานะครับ รวมทั้งคุณภาพชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับซึ่งในทางพุทธศาสนานะครับเรียกการบริหารจิตและเจริญปัญญาว่าสมถวิปัสสนานะจำให้ดีนะซึ่ง ประโยชน์เนี่ยก็จะมีด้วยกัน2ข้อในประเด็นหลักๆนะครับเรื่องแรกก็จะเป็น ประโยชน์ของสมาธิที่เกิดขึ้นนะครับอย่างที่ผมเคยยกตัวอย่างให้กับนักเรียน ทุกห้องที่ผมได้สอนนะครับว่า เมื่อใดก็ตามที่นักเรียนมีสมาธิหรือสติอยู่กับตัวเองถ้าผมยกตัวอย่างเรื่องการเรียนทำไมฮะการเรียนของคุณเนี่ยคุณก็จะทำไมดีขึ้นเนื่องจากว่าคุณมีสติในการอ่านหนังสือมีสมาธิในการฟังใช่ไหม ทำให้อะไรฮะสามารถที่จะทำข้อสอบได้อันนี้พูดในประเด็นของเรื่องเรียนนะครับสองก็คือประโยชน์ของปัญญา เห็นไหมก็คือเป็นจิตที่สงบดีนะครับก็จะเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงก็คือการเกิดปัญญานั่นเอง นะครับไม่ว่าจะเกิดอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งคำว่าการเกิดปัญญาก็คือการมีสติคอยอะไรฮะ กำกับในการดำเนินชีวิตนะครับทำให้คนเรานั้นดำเนินชีวิตแบบมีเหตุและมีผล นะครับก็คือก็เป็นอันว่าจบในเรื่องของ การบริหารจิตนะครับตามหลักสติปัฏฐาน4เนาะโอเคครับสวัสดีครับไปเจอกันใหม่นะ โอเค